ศึกเพชรเกียรติเพชรครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับอังคารที่15พฤศจิกายนครับโดยพันตรีหญิงพนิชชาธีระเดชพงศ์ครับคู่ตกค้างจัดให้ดูครับ แสนชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยเจอกับวันชัยน้อยศิษย์นายกไก่แปดริ้วสจ.วพัสธรสิทธิกานะครับถอดมงคลให้กับทางด้านของวันชัยน้อยสีเสื้อแดงก็คือสิงห์ปลาปากน้อยครับ ส่วนทางด้านของเจ้าแสนชัยน้อยสิงห์บ้านสร้างนี่เป็นน้องชายครับของป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้าง ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของ เอามวยคู่นี้ผัดแพ้ผัดชนะกันมาแล้วครับ ตีเข่าขวาครับวันชัยน้อยกระทุ้งขวาไปอีกหนึ่งทีครับ ขึ้นมานี่ทางด้านของวันชัยน้อยนี่เสียเปรียบเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเป็นมวยมาแทนครับ เคยผลัดแพ้ผลัดชนะกันมาคนละหนครับที่นี่ ตีหน้าขาแสนโอ้ยงัดศอกซ้าย ถือว่าเป็นเด็กเก่งครับ กรรมการแยกออกมา ขยับเข้าหาครับแสนชัยน้อยซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยครับ สิงห์บ้านสร้างก็นายกมาโนดหัตถยมาศผลักออกครับ กระแทกหมัดขวาครับวันชัยน้อย ถีบขวาไว้ แสนชัยน้อยขยับครับเจอแข้งซ้ายของวันชัยน้อยครับ ความได้เปรียบปล่อยตัวยก3นี่อยู่ที่แสนชัยน้อยนะครับ อุ้ยแข้งซ้ายครับ ขยับครับ ขยับครับแสนชัยน้อย โอ้ กระแทกหมัดขวา ทำได้ดีครับซ้ายตรงไม่ถึง ดูชกแบบรีแลกซ์กว่านะครับ พิกัดชกกันวันนี้นี่101 ปอนด์ครับ อุ้ยยัดไส้ด้วยขวาครับแสนชัยน้อยโต้ด้วยซ้าย แทงขวาครับวันชัยน้อย แทงขวามาอีกทีหนึ่ง โอ้ในดีกว่าครับจนถึงตอนนี้ครับ หมดยกที่3ครับ แม่แทบจะเซิงเลยครับวันชัยน้อย สถานการณ์เปลี่ยนแน่นอนครับเห็นเกมแบบนี้ครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของวันชัยน้อยศิษย์นายกไก่แปดริ้วครับ โดยมีดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับหรือว่านายกไก่ครับนายกอบจ.แปดริ้วนี่ให้การสนับสนุนอยู่แข้งซ้าย แข้งซ้ายแล้วพับเก็บ แสนชัยน้อยโต้ไม่ได้โต้ไม่ได้ครับโต้ไม่ได้เราแข้งซ้ายเจอซ้ายโต้ครับอ้าวต้องยิงหมัดเยอะๆครับแสนชัยน้อย เครื่องหมายการค้าของเขาก็คือมีหมัดเนี่ยครับ คือวงในน่ะวันชัยน้อยดูได้เปรียบนะครับ คือทีมงานที่สอนอยู่ที่มุมก็ต้องแก้ครับ ก็เข่าแล้วดูแล้วสู้ไม่ได้ นักมวยจะไปสู้เข่าก็กระไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเกมของตัวเองด้วย ประสบการณ์ครับแต่ว่าถือว่ายังเด็กทั้งคู่ครับ แสนชัยน้อยเดิน ค่ายใหญ่หน้าเสือแข็งโป๊ก เตะเจาะยางระวางซ้ายบน เจอแข้งของวันชัยน้อยคืน ตีเข่าขวาครับกรรมการแยกออกมาครับ เดินครับ ล่างแข้งซ้ายครับของวันชัยน้อยตีเข่าขวาครับ เนี่ยครับกดแขนแล้วแทงครับ เอาละครับทรงใครทรงมันแต่ว่าวันชัยน้อยครับเน้นๆครับเน้นๆ เน้นๆครับเนี่ยครับ เสียบขวาอีกทีหนึ่งฟันศอกซ้ายอีกต่างหากโอ้โหมาหลากหลายมาก นักชกจากจังหวัดนครพนมนะครับทางด้านของ วันชัยน้อย บ้านประปากครับส่วนแสนชัยน้อยนี่ก็จากบุรีรัมย์ครับ แข้งซ้ายครับแสนชัยน้อยต้องเตะบ่อยๆเตะเยอะๆอ้าวซ้ายไปเจอซ้ายโต้ ตีเข่าขวาครับวันชัยน้อย แทงขวาไปอีกทีหนึ่ง กรรมการแยกออกมา เดินครับ แข้งซ้ายครับ กระแทกหมัดขวาเจอแข้งซ้ายบวกอีก ตีเข่าขวาตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายแล้วก็กระทุ้งขวาครับดูครับโอ้โหในดูดีครับวันชัยน้อยวันนี้ครับ เล่นเอายุบเล่นเอาย่นไปเหมือนกันครับทางด้านของแสนชัยน้อย ถีบขวาเจอขวาของวันชัยน้อยครับ โอ้ชกละเอียดรัดกุมแล้วก็มีลูกเน้นลูกโชว์ลูกฉายกระแทกหมัดแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับดูครับล่อเป้าแล้วครับตอนนี้ แข้งซ้ายพับนอกพยายามเตะพับนอกเหมือนกันครับแสนชัยน้อยแต่ว่าในไล่แขนสู้ไม่ได้ครับ นี่ครับในไล่แขนสู้ไม่ได้ พับนอกพับในครับเนี่ยครับ ดูพอมั่นอกมั่นใจแล้วก็กลายเป็นมวยจุกจิกชกยาก ก็เรียกว่าเก่งเกินเด็กแล้วครับชกแบบนี้ นี่ครับ มั่นใจแล้วครับ ยกสุดท้ายครับความได้เปรียบอยู่ที่วันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยหรือว่าศิษย์นายกไก่แปดริ้วแน่นอน นี่คือมวยคู่แรกของศึกเพชรเกียรติเพชรโดยผู้พันแอลครับ ก็ประเดิมสนามหลังจากที่หายไป31วันครับ เจอกันมา2ครั้งก่อนหน้านี้ครั้งแรกนี่แสนชัยน้อยชนะนะครับครั้งที่2เมื่อวันที่2เดือนที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของวันชัยน้อยนี่เป็นฝ่ายชนะบ้าง ล่าสุดของวันชัยน้อยก็ไปชกออกตู้ช่องเจ็ดสีนะครับแพ้ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9แม่แต่ดูการกลับมาไฟนี้ น่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ทันควันครับดูครับมีศอกแถมให้อีกต่างหากของแถมมีเยอะครับเอาในช่วงท้ายๆนะครับ มีจะปัดขาโชว์ด้วยครับแต่ว่าแสนชัยน้อยไม่ไปด้วยหมดยกสุดท้ายครับ สะใจนะครับคนชนะก็สะใจครับ คนแพ้ก็ เดินคอตกหน่อยๆ นี่ครับวิดพื้นโชว์อีกต่างหาก <laughs> ร้ายจริงๆ กรรมการรวบรวมคะแนนครับไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับวันชัยน้อยศิษย์นายกไก่แปดริ้วหรือว่าวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยครับนักชกจากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมครับ